สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ สาวดำก็ มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ของตัวเองเป็นประจำนะคะ วันละครั้ง บางทีก็สองครั้ง บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้มาคุยเลยก็มีจ้ะ ก็ ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ตัวเลข สวนธรรมแต่ละงวดจะไม่เหมือนกัน ก็หมายความว่า บางงวดก็อาจจะมีหลายตัว บางงวดก็มีน้อยตัวแล้วแต่คำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทำตามที่พ่อปู่ศรีสุโธสั่งแต่เพียง ท่านเดียวนะคะ ไม่ว่าท่านจะให้ไปเอาเลขกับพ่อปู่แม่ย่าที่ไหน ท่านก็จะบอก อาจารย์นะท่านท่านก็จะบอกพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ ก็ต้องไปตามที่ท่านบอก ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดถ้าพ่อปู่ท่าน มีคำสั่งมาว่าให้ไปก็ต้องไปค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตามคำสั่งนะคะ เอ่อเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ได้บอก พระอาจารย์นะคะ ให้พ่อปู่สามแปดแปด ไปนั่ง สื่อกับแม่ย่าตะเคียนสิบสามพี่น้องที่อำเภอบัวใหญ่ นะคะสำหรับท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วท่านอยากจะมากราบไหว้แม่ย่าตะเคียนสิบสามพี่น้อง ที่อำเภอบัวใหญ่ก็ไปได้เลยไปง่ายนะคะ ไปถึงอำเภอบัวใหญ่ ก็อยู่ชานเมืองเลยค่ะ อยู่ที่ถามถามใครเขารู้หมดแล้วค่ะว่าจะไปไหว้ย่าตะเคียน นะคะ อ่าย่าตะเคียนนั้น ก็จะมีสาวดำก็ไป หลายคนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ไปหลายคนค่ะ ไป อาจารย์ท่านไปนั่งสื่อเอาตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกนะคะ ก็ รูปรูปย่าตะเคียนที่อยู่ที่ศาลนั้นจะมีอยู่ห้า ห้าห้าท่านนะคะห้าแม่ย่า นะคะ แต่ว่าสิบสามคนนั้นจะเห็นเฉพาะเฉพาะคนที่มีองค์ฌานที่มีสัมผัสได้นะคะ ซึ่งท่านบอกว่ามีทั้งหมดสิบสามพี่น้อง อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ แต่ถ้าท่านไปแล้วท่านจะเห็นห้าห้าองค์นะคะ แม่ย่าตะเคียนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสามองค์เขาเรียกองค์หรือเรียก ท่านก็ไม่รู้เนาะสาวดำก็ <laughs> เรียกไม่ถูก แต่ถ้าท่านไปแล้วท่านจะเห็น ว่ามีแม่ย่าตะเคียนอยู่ห้า ห้าหรือหกพี่น้องนะคะ แต่ว่าพ่อปู่สามแปดแปดท่านสัมผัสได้ท่านเห็นว่าย่าตะเคียนมีทั้งหมดสิบสามพี่น้อง ตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกนะคะ ก็ ท่านก็ให้ตัวเลขมานะคะ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำให้สาวดำเอาเลขพ่อปู่แม่ย่ามาทำเป็นเลขสามตัว นะคะเดี๋ยววันนี้สาวดำจะทำให้นะคะส่วนคนที่ชอบก็ ซื้อคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะก็อย่าไป ว่า หลายตัว ซื้อไม่ไหวซื้อไม่ซื้อเยอะมากอย่างงี้ก็ไม่ต้องไปตำหนินะคะ เราไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อเราชอบเราก็ซื้อเท่านั้นแหละค่ะคนบางทีเราก็อาจจะดูเฉยๆว่ามันมันเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะนะ เลขของย่าตะเคียน สิบสามพี่น้องท่านให้มาแล้วนะคะ ท่านให้มาแล้วค่ะแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีเลขของใครอีกนะคะตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ส่วนเลขที่ เอฟ ซี แนะนำว่าให้เอาเลขพ่อปู่แม่ย่ามาทำเป็นเลขสามตัว ต่อไปนี้สาวดำก็จะทำทุกงวดเลยค่ะโดยที่ เอฟ ซี จะขอหรือไม่ขอก็แล้วแต่สาวดำจะทำลงไปให้ นะคะคือท่านชอบก็ซื้อท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ นะคะ
เดี๋ยวเอาเงินไป
ค่ะท่านไม่ท่านก็ไม่ต้องนั่นนะคะท่านผู้ชมนะคะ พอดีไอ เลขย่าตะเคียนได้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ เขียนไว้ชัดเจนนะคะท่านผู้ชมจำไว้นะคะเลขที่ ตัวเลขที่สวนที่สวนทำหรือที่ช่องสาวดำเนี่ยสาวดำจะพูดชัดเจนแล้วก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะ ว่าเลขมาจากไหนอะไรยังไงของใครนะคะสาวดำก็เป็นคนชัดเจนค่ะ ย่าตะเคียนสิบสามพี่น้องที่อำเภอบัวใหญ่ ให้งวดแรกนะคะตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่าน มีคำสั่งนะคะท่านบอกว่าคุยกันกับย่าเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อคืนนี้แม่ย่าก็ตามสาวดำมาที่บ้านนะคะ ก็ท่านก็ขึ้นไปคุยกับย่าตะเคียนที่อยู่บนบ้านนะคะอันนั้นเลขย่าตะเคียน นะคะให้งวดแรกสาวดำเขียนไว้ชัดเจนแคปไว้นะคะอันนี้เลขแม่ย่าไพรีค่ะ เลขแม่ย่าไพรีนะคะ เออมีอะไรเนี่ยเออมีหนึ่งมีเก้าเนี่ยเอาอันนี่เลขแม่ย่าไพรีนะคะ ค่ะ ชัดเจนนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่สามแปดแปด ซึ่งก็มาทำให้ตามที่ พ่อปู่ท่านได้ให้ ล่างมามาใช้ เพราะว่าท่านสอนแนะนำไว้ท่านก็ทำถูกนะคะเคยให้ไปสามงวดเข้าสามงวดติดนะคะแต่ตอนนั้นท่านทำล่างบน มันจะมีแปดตัวนะคะ แต่ แต่งวดนี้ท่านทำได้สี่ตัวซึ่งให้ให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะ อ่านี่ค่ะอันนี้เลขที่พ่อปู่ศรีสุโธท่าน บอกบอกร่างของท่านให้หัดทำหัดขีดหัดเขียนตั้งแต่นานแล้วแหละแต่ท่านก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะคะใช้ครั้งหนึ่งเข้าสามงวดงวดที่สี่ไม่เข้างวดที่ห้าไม่เข้าท่านก็ไม่ทำอีกหลายงวดเป็นปีแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ ชัดเจนแคปไว้นะคะชัดเจนเลยค่ะเลขนะคะ นี่เลขที่สาวดำฝันค่ะฝันเมื่อวานนี้ตอนกลางวันหลับไปนิดเดียวท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปหารูปแม่ย่าไพรีที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ สาวดำฝันว่าเลขออกศูนย์หนึ่งเจ็ด ตอนที่ฝันตอนที่ขับรถไปสาวดำก็ไม่ได้คิดเลยนะว่าว่าไปตรงกับเลขพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะก็ก็เพิ่งมานึกได้ตอนที่คุยกับ เอฟ ซี อยู่นั่นแหละ <laughs> นะคะน่ะเขียนชัดเจนนะคะแคปไปเลยจ้า นี่ค่ะนี่เลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้วันที่สิบแปดนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธให้วันที่สิบแปดแล้วก็สาวดำลงสิบ สิบเก้านะคะ เอาไว้ ท่านบางงวดท่านก็ให้เอาไว้สามคืนบางงวดก็ไว้คืนเดียวแล้วแต่ท่านนะคะ อ่ามีแล้วก็มีเลขน้องหนามเตยนะคะเลขน้องหนามเตยที่ฝันนะคะ นานแล้วนะคะน้องหนามเตยไม่เคยฝันไม่เคย อะไรเลยนะคะที่ว่าเขาว่าไม่เคยฝัน นะคะ เนี่ยค่ะงวดนี้เขาฝันว่าหวยออกอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะสาวดำก็พูดไปตามที่ พ่อปู่แม่ย่าบอกนะคะอ่าแคปนะคะแคปนะอ่าทวนนะคะ เลขน้องหนามเตยฝัน น้องหนามเตยฝันนะคะเนี่ยเขาฝันว่ามันออกตัวเนี้ยค่ะท่านผู้ชม เออก็รอเลขน้องเพชรนะคะเลขน้องเพชรยังไม่โผล่เลย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอยู่ทางกรุงเทพ อ่าอันนี้เลขพ่อปู่ศรีสุโธกับแคปไว้นะคะ อ่าอันนี้เลขที่สาวดำฝันจะแคปไว้เลยจ้า นะคะ อันนี้เลขสูตรของพ่อปู่สามแปดแปดที่ว่าพ่อปู่ ศรีสุโธท่านสอนไว้นะคะก็ท่านก็เอามาใช้ครั้งหนึ่ง เข้าสามงวดติดกันงวดที่สี่ที่ห้าไม่เข้าท่านก็เลยไม่ทำอีกเลยนะคะ นี่เลขของแม่ย่าไพรีค่ะ เลขซองได้วันที่ เลขซองได้วันที่ยี่สิบห้านะคะ ได้ยี่สิบห้าตอนเช้านะคะทางโน้นบอกมาแล้วค่ะ เลขซองไม่เคยหลุดเลยนะคะ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเลขซอง หนึ่งพัน บาท ให้ปีหนึ่งนะคะปกติ ห้าพัน บาทให้ให้เดือนเดือนชนเดือนนะคะ ต่อมาท่านก็ทำบุญด้วยกับสาวดำท่านก็เอาแค่ สองพัน บาท ก็ให้มา สองเดือนเดือนหนึ่งต่อมาสาวดำก็ขอท่านให้ให้เป็นปีเลยค่ะทีเนี้ย ตอนนี้ก็ อ่า อนุเคราะห์ให้นะคะ หนึ่งพัน บาทให้หนึ่งปีค่ะให้ไปถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะคะ อ่าก็เข้าใจกันตามนี้แอดไลน์เข้ามาค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดคนที่จะเข้ากลุ่มเลขซองนะคะ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งปีนะคะ ส่งเงินมาที่บัญชีธกสศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่สองค่ะท่านผู้ชม ให้จำเอาไว้นะคะให้จำเอาไว้อันนี้อ่านี่เลขพ่อปู่ อ่าอันนี้เลขย่าตะเคียนค่ะ ที่อำเภอบัวใหญ่สาวดำเขียนชัดเจนนะท่านผู้ชม นะคะเขียนชัดเจนมากค่ะ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องถามเลยอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขียนละเอียดชัดเจน นะคะ เขียนให้ละเอียดชัดเจนเลยค่ะเลขอะไรเป็นเลขอะไรสาวดำเขียนละเอียดเพราะเป็นคนละเอียดค่ะ เป็นคนที่ชัดเจนค่ะท่านผู้ชมละเอียดชัดเจนคนที่จะเข้าหวยซองนะคะสาวดำปิดรับสมัคร นะคะ สาวดำปิดปิดวันที่สามสิบนะคะ ปิดวันที่สามสิบชัดเจนแน่นอนค่ะ นะคะ ท่านใดที่ยังที่อยากจะเข้า มานะคะก็ให้ส่งเงินมาที่ธนาคารธกส หนึ่งพันบาทค่ะแล้วก็ส่งสลิปเข้ามานะคะสาวดำก็จะดึง ก็จะดึงเข้า ดึงเข้าที่ไอ้นี่ค่ะดึงเข้าที่ ที่กลุ่มของหวยซองเลยนะคะ ขอให้ทุกคนส่งเงินมาที่หมายเลขบัญชีนี้แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสาวดำไม่แป๊บเดียวค่ะ ส่งเงินมาที่ธกสหนึ่งพันบาทส่งสลิปเข้ามาค่ะ นะคะนี่ส่งเงินมานี่นะคะนี่ เนี่ยนะคะส่งเงินมาที่ธกสภัทราพรรุ่งพรทีวีเลขที่บัญชีธกสศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สามสามห้าหนึ่งสามหนึ่ง สี่สองนี่ค่ะแคปไปเลยค่ะหนึ่งพันบาทท่านก็จะได้เลขซองหนึ่งปีนะคะไปถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกห้า นะคะสำหรับ เอฟ ซี เก่าๆก็จะรู้เนาะอ่าโอเค ค่ะสาวดำให้ดูชัดเจนเนาะ ค่ะ แคปเอาไว้ค่ะ ส่งเลขส่งเงินมาที่มาพันหนึ่งนะคะก็ให้หนึ่งปีนะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะเลขพ่อปู่แม่ย่าเราก็มีตามนี้มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวดำจะทำเอาเลขปู่กับย่ามาทำเป็นสูตรสาม สามอ่าสามตัวค่ะ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีจ้า